XLT ครับ 2013 ครับ จะเปลี่ยนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ใส่แทนของเดิมนะครับ โอเคครับ มาดูกันครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนเรียบร้อย นี่ครับ อันนี้ถอดออกแบบไม่มีรอยนะครับ โอเค มาทดสอบการทำงานกันครับผม เพิ่มเสียงครับ เพิ่มที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ลดเสียงครับ เปลี่ยนแทร็กครับ โอเค ใช้งานได้นะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเค เดี๋ยวไปทดสอบครูสคอนโทรลกันครับ